ขออนุญาตกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้ผมคุณโดมวันนี้คุณอยู่ในรายการ PBG TV นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Point Blank กันนะครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนมาด้วยฮะ ครับคุณฟิล์มครับพูดหน่อยครับ คุณฟิล์มครับ
ครับผม
พูดหน่อยครับ อันนี้ผมมาเล่นด่านใหม่นะผมด่านชื่อเฮียอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้สนใจด่านนะ เฮ้ยรอด้วยโอ้โห ไอ้ฟิล์ม
แตกก่อนเลย
มันอยู่ในบ้านฟิล์มอยู่ในบ้านตัวนึง อุ้ย หัวแตกเลย ฟิล์มอยู่ในบ้านตัวนึง
อะไรแตกก่อนได้เปรียบ
วันนี้ผมก็มาเล่นแค่4 นาทีพอนะครับผมเล่นเยอะเดี๋ยว คลิปแม่งลงนานนะคลิปแม่งลงชั่วโมงเลย10 นาทีเอง นี่มึงยิงกูนานแล้วสัตว์ เฮ้ยวาเลนไทน์วาเลนไทน์ โอ้โหฮะหมดได้เก็บปืนกูตายเลย ได้ฮะตอนนี้เราเล่นซองนะเราจะเป็นมาโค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 โคโคโค คุณฟิล์มครับคุณฟิล์มครับ สังเกตได้ผมไม่ได้มาโคเลยดิค่ะ 31ล้วนๆนะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่อัดเซิร์ฟสิงคโปร์นะผมว่ามันน่าจะเป็น bug พออัปเดตปุ๊บเซิร์ฟไทยแม่งเล่นไม่ได้เลย อ้าวยิงไม่ออกครับ จังหวะเมื่อกี้กูตายรัวๆเลย เย้ดูคุณฟิล์มนะคุณฟิล์มที่2นะฝั่งแดงนะผม SOX ฮะเหมือนกับผมนี่แหละแต่อยู่คนละ clan คุณฟิล์มครับพูดหน่อยดีครับ
ครับผม
ทำอะไรอยู่เนี่ยครับชักว่าวแน่นอน
ก็ยิงไก่
ไก่อย่างโหดอะ เออด่านมันใกล้ๆกันจริงด้วยฟิล์ม นี่มึงรู้ทุกจุดแล้วเหรอ ยังไม่ทันเล่นเลย
ก็อัจฉริยะหรือเปล่า <laughs> ดวงทั้งนั้น
โดนงั้นนะจังหวะนี้ฮะ
ดาวก็เยอะพอสมควรนะครับผม
อ้าว ทำไม กูยิงไม่ได้เลย อัดคลิปทีไรไก่ทุกทีอ่ะเข้าใจอ่ะ ช่วงแรกๆก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับเพราะว่าคอมผมก็งานเยอะเหมือนกัน
ก็ทางตัวหนึ่ง
โอ้ย ทำไมเนาะยิงไม่ตายเลยคือคนสุดท้ายตลอดเลย เพราะงี้ไงถึงไม่อยากใช้คิดข้างเดียว โหกูเห็นไอ้สัตว์ พูดหยาบขออภัยด้วยนะผม คุณฟิล์มไปไหนแล้วเนี่ย
มันไปไหนวะเนี่ย
อุ้ย ยิงไม่ตายว่ะ เอ้ยพี่ฟิล์มเขาชัก OA นะ OA เป็นปืนโหดสำหรับเขาเลยนะผม ขนาดยศดอกยังยอมนะดูดิ ค่า3ตาย8นี่ยศดอกเหรอนี่มึงเล่นมาได้ยังไงนี่ เอากูตั้งป้อมมาเลยกูตั้งป้อมมาแล้วกูตั้งป้อมมาแล้ว โอ้โห headshot ครับจังหวะเมื่อกี้ ได้ฮะของครึ่งนะของครึ่ง เฟียนโดของครึ่ง ของครึ่งแล้วผมจะใช้ปืนนี้นะของครึ่ง คือมันไม่คิดจะบุกเลย โหดร้าย แล้วเราเจอที่แอบแล้วครับผม ถ้าอัด แป๊บเดียวขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าอัดเยอะเดี๋ยว โอ้โหตายอะ ทำไมช่วงนี้ไก่ชิบหายเลยวะ ช่างแม่งเถอะ
โอ้เจออาร์ยิงร่วง
โอ้
ตามให้ฝ่ายเราก็โหดอยู่นะ โดนตอบ
โอ้แม่งเล่นซองนี่โอ้ยมันเล่นในนั่นนี่หว่า โอ้จบแล้วเนี่ย
Red team win.
โอ้ได้พีเหมือนกันเลยว่ะ
ก็ชนะนะครับผม
ครับชนะแล้วกูอยู่คนสุดท้ายนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็คนที่เชิญมาก็คือคุณฟิล์มนะครับผม
ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับถามว่าแคร์ผมหายเพราะว่ามันบั๊กนะครับแค่คุณฟิล์มก็บั๊กเหมือนกันนะครับมันหายเหมือนกันกับผมเลย งั้นผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ See you Sunday นะครับ ลาก่อนครับผม